การบวชจิตของผู้ที่ไม่พร้อมอยู่วัด จากหลวงปู่ดู ท่านปัญญานันทภิกขุ เคยให้ความหมายของการบวชกายบวชใจไว้ดังนี้ บวชกายก็คือการบวชตามรูปแบบโกนหัว ขูดคิ้ว นุ่งเหลืองห่มเหลือง บวชใจคือคำอธิษฐานใจ ตั้งใจงดเว้น ไม่ทำอะไรที่เป็นการขัดต่อคำสอนของพระพุทธเจ้า เกิดเป็นลูกผู้ชายต้องบวชเป็นลูกพระพุทธเจ้า เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว เธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งกองทุกข์โดยชอบเถิด ตามรอยธรรม ย้ำรอยครู การบวชจิตหรือการบวชใจนั้นเป็นสูตรของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ หลวงปู่ดู่กล่าวถึงเรื่องนี้ ว่าการบวชทั้งในและนอกมันลำบากในยุคนี้ เราบวชในคนไม่รู้ แต่ผีรู้เทวดารู้ การบวชในเป็นกรรมฐานอย่างหนึ่ง เวลาทำบุญให้นึกถึงตัวเองเป็นพระจะได้ชิน ถ้าทำบ่อยๆ จะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ เวลาทำความดีอะไรก็ตาม ให้นึกว่าตัวเองเป็นพระ มันจะปรับออกมาข้างนอกเอง เป็นการบวชจากข้างในไปหาข้างนอก คือด้วยรูปลักษณ์ในการบวชที่เป็นพระนั้น พอเราบวชแล้ว เราจะไม่กล้าทำอะไรที่ไม่ดี เวลาเราแผ่บุญออกไป พลังงานก็จะผ่านเราออกไปได้มากกว่า พลังงานนี้จะผ่านพระได้มากกว่าฆราวาสนะ ลองคิดดูซิ เราเป็นพระนะ บวชใน แค่เรานึกนี่ก็เป็นแล้ว ทำไม่เกิน3 ปี จะรู้สึกว่าเราเป็นพระ เรื่องอะไรที่ไม่ดีเราจะไม่พูดไม่ทำ แม้แต่ในฝันยังเป็นพระเลย บวชจิตแล้วต้องสึกไหม ไม่ต้อง มันไม่เกี่ยวกัน เรื่องโลกกับเรื่องธรรมเป็นคนละเรื่อง เวลาอยู่ทางโลกก็อยู่ไป เมื่อไรอยู่ทางธรรมเราก็บวชใจ ตั้งขึ้นมาก็ให้ทำ แล้วกราบพระ6 ครั้ง แล้วทำวัดสั้นๆ อาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่องค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบัน เวลากินข้าวอาบน้ำ เวลาว่าง เวลานอน ให้สวด ให้ภาวนาจนกว่าจะหลับ 3 ปีจะรู้สึกว่าข้างนอกจะเปลี่ยน ทรงอารมณ์แบบนี้มีอานิสงส์มหาศาล เป็นบุญทุกลมหายใจเข้าออก หลวงปู่ดู่ได้แนะเคล็ดในการบวชจิตไว้ ว่าในขณะที่เรานั่งสมาธิเจริญภาวนานั้น คำกล่าวว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ให้นึกถึงว่าเรามีพระพุทธเจ้าเป็นพระอุปัชฌาย์ของเรา ธัมมังสรณังคัจฉามิ ให้นึกว่าเรามีพระธรรมเป็นพระกรรมวาจาจารย์ สังฆังสรณังคัจฉามิ ให้นึกว่าเรามีพระอริยสงฆ์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ แล้วอย่าสนใจขันธ์ห้าหรือร่างกายเรานี้ ให้สำรวมจิตให้ดี มีความยินดีในการบวช ชายก็ตั้งจิตเป็นพระภิกษุ หญิงก็ต้องตั้งจิตเป็นพระภิกษุณี อย่างนี้จะมีอานิสงส์สูง จัดเป็นเนกขัมมะบารมีขั้นอุกฤษทีเดียว อย่าทำลายพระพุทธศาสนาโดยการบวชไม่ศรัทธาจริง ปัญหาที่ภิกษุประพฤติปฏิบัติล่วงละเมิดสิกขาบทในพระวินัย และการกระทำผิดกฎหมายของบ้านเมือง ได้สร้างความเสื่อมเสียและความมัวหมองแก่วงการสงฆ์ นับวันจะยิ่งทวีมากขึ้นเป็นลำดับ ซึ่งมีผลกระทบต่อความเจริญมั่นคง ของพระพุทธศาสนา พุทธบริษัททั้งภิกษุ อุบาสก อุบาสิกา ที่มีความเห็นถูกคือสัมมาทิฏฐิ จึงต้องตระหนักถึงภัยอันใหญ่หลวงนี้ ที่ส่งผลกระทบต่อการดำรงคงอยู่ของพระพุทธศาสนา ในครั้งพุทธกาล ภิกษุที่ล่วงละเมิดสิกขาบทในพระวินัย จะถูกอุบาสกอุบาสิกาเพ่งโทษติเตียน โพลธนา โดยชี้ให้เห็นถึงความประพฤติที่ไม่ดี ประพฤติชั่ว และกล่าวให้เข้าใจว่าสิ่งนี้ คือพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องเป็นเหตุที่นำมาซึ่งความไม่เลื่อมใสของผู้อื่น แล้วตำหนิให้รู้ว่าตัวว่าเป็นสมณะ เป็นเชื้อสายพระสักยบุตรทำอย่างนี้ได้อย่างไร เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควร และการกล่าวพูดให้กว้างขวางออกไป โดยการกระจายข่าวให้แพร่สะพัดไปทุกที่ ทุกสถาน โดยมุ่งประโยชน์ให้สำนึก ว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง หากอุบาสก อุบาสิกา จะร่วมกันใช้วิธีการเพ่งโทษติเตียน โพธนาต้องเป็นการกระทำด้วยกุศลจิต และกุศลเจตนา เพื่อให้พระภิกษุที่ประพฤติปฏิบัติไม่ถูกต้อง มีความรู้ตัว และสำนึกผิดจึงจะเป็นผลดีต่อวงการสงฆ์อย่างแท้จริง การแก้ปัญหาดังกล่าวข้างต้นนี้ จะต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ มีข้อพิจารณาในหลายประการ ประการแรก ผู้ที่จะบวชเป็นภิกษุ ต้องมีศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง มีอัธยาศัยการครองตน อยู่ในเพศบรรพชิต จึงจะเป็นภิกษุที่สามารถทำหน้าที่ของตนได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์ตามพระธรรมวินัย ด้วยเหตุนี้จึงต้องมีกระบวนการคัดกรอง ผู้ที่จะบวชเป็นภิกษุที่มีคุณสมบัติเหมาะสม เพื่อเป็นหลักประกันว่าบวชแล้วจะเป็นภิกษุในพระธรรมวินัย ประการที่สองคือพระอุปัชฌาย์ซึ่งเป็นพระพี่เลี้ยง มีหน้าที่คอยอบรมชี้แนะแก่ภิกษุบวชใหม่ จะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจ ในพระธรรมอย่างถูกต้อง และเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด ประการที่สาม ภิกษุที่ประพฤติปฏิบัติล่วงละเมิดสิกขาบทในพระวินัย จะต้องได้รับโทษตามที่ได้ล่วงละเมิดอย่างจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นการโทษสถานหนัก อาบัติปาราชิก ต้องขาดจากความเป็นภิกษุ โทษสถานกลาง อาบัติสังฆาทิเสสะ ต้องอยู่ปริวาสกรรมเสียก่อนจึงจะพ้นอาบัติ โทษสถานเบา อาบัตินิสักคียปาจิตตี อาบัติทุพภาสิต อาบัติทุกกฎ จะต้องปรงอาบัติเสียก่อนจึงจะพ้นอาบัติ ทั้งนี้ภิกษุที่กระทำผิดกฎหมายของบ้านเมือง จะต้องถูกจับสึกและถูกดำเนินคดี การบวชเป็นพระภิกษุเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งสำคัญจากเพศคฤหัสถ์ซึ่งเป็นปุถุชน ที่มีกิเลสหยาบหนาไปสู่เพศบรรพชิตที่เป็นเพศบริสุทธิ์ มีหน้าที่ศึกษาพระธรรมและขัดเกลากิเลส ด้วยการประพฤติปฏิบัติตามสิกขาบทในพระวินัย ผู้บวชเป็นภิกษุเพียงเพื่อวัตถุประสงค์ อาทิบวชตามประเพณีบวชแก้บน บวชก่อนแต่งงานบวชเพื่อแก้ไขปัญหาชีวิต การบวชด้วยวัตถุประสงค์ต่างๆเหล่านี้ จะไม่เป็นผลดีต่อผู้บวช แต่กลับเป็นผลเสียต่อตัวผู้บวชเอง แทนที่จะได้รับกุศลจากการบวช แต่กลับเป็นบาป ประการสำคัญเป็นการทำลายพระพุทธศาสนา ของพระบรมศาสดา พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะไม่มีการศึกษาพระธรรม และไม่ประพฤติปฏิบัติตามสิกขาบทในพระวินัย ปัญหาที่เกิดขึ้นกับภิกษุที่ล่วงละเมิดสิกขาบทในพระวินัย และกระทำผิดกฎหมายของบ้านเมือง เป็นเพราะว่าการบวชเป็นภิกษุกระทำได้ง่าย เนื่องจากไม่มีการคัดกรองผู้ที่จะบวชเป็นภิกษุ ว่ามีคุณสมบัติเหมาะสมหรือไม่ มีความตั้งใจที่จะบวชเพียงไร มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาแค่ไหน มีอัธยาศัยเหมาะสมกับการครองตนในเพศบรรพชิตหรือไม่ อีกทั้ง ไม่มีกระบวนการสร้างความพร้อมสำหรับผู้ที่จะบวชเป็นภิกษุ เพื่อจะได้ปรับตัวจากเพศคฤหัสถ์เป็นเพศบรรพชิตอย่างมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ ปัญหาของผู้ที่เข้ามาบวชใหม่ ทุกวันนี้ พบว่าคนรุ่นใหม่ จะเน้นบวชระยะสั้น ตั้งแต่ 7 วันถึง 1 เดือน ส่วนศรัทธาที่เข้ามาบวชนั้น พบว่ามีเพียงน้อยนิด ที่ศรัทธาอยากจะบวชในพระพุทธศาสนาจริงๆ นอกนั้นจะบวชเพื่อแก้บน บวชตามประเพณี บวชหนีปัญหา ส่งผลให้พระสงฆ์ขาดคุณภาพ เพราะขาดความรู้ความศรัทธาในพระพุทธศาสนาจริงๆ ผลการศึกษาดังกล่าวนี้ คงจะสะท้อนให้เห็นถึงสภาพสถานการณ์ โดยรวมของภิกษุในปัจจุบันว่า เป็นภิกษุในพระธรรมวินัยหรือไม่ ข้อคิดดีๆ เมื่อฟังยามเช้า คุณจะรู้สึกโชคดีมากที่ได้ฟัง ชีวิตต้องเดินทางผ่านกาลเวลาที่นับถอยหลังทุกวินาที เราจึงต้องใช้มันให้คุ้มค่าที่สุด อย่าปล่อยให้ผ่านไปกับความทุกข์ จงตื่นมาในทุกเช้า ด้วยอารมณ์ที่สดใส มองหาสิ่งดีๆ และแง่คิดดีๆ คิดแต่สิ่งดีๆ แล้ววันนั้นก็จะเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เมื่อใดที่เราถูกเอาเปรียบให้หัดปล่อยวาง หากเรากำลังรู้สึกว่าถูกเอาเปรียบอยู่ อย่าไปเก็บมาคิดเล็กน้อยให้เหนื่อยใจ จงปล่อยวางไปในบางเรื่องที่มองข้ามผ่านได้ อะไรที่ไม่เหนือบ่ากว่าแรง ยอมให้ได้ก็ยอมไป ให้ใจเราสุขก็พอ จงมีความสุขกับสิ่งง่ายๆ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่อยู่รอบตัวเรา จงมองดูมันแล้วหาความสุขกับสิ่งเหล่านั้นให้เจอ เพียงแค่ยังกินข้าวได้ มีข้าวกินอิ่ม มีที่นอน และนอนหลับสบาย ไม่ได้ไปนอนตากแดดตากลมฝน มีเสื้อผ้าให้สวมใส่ ไม่ต้องราคาแพง มีคนที่เรารักอยู่ข้างๆ คอยดูแลห่วงใย แค่นี้ก็ถือว่าโชคดีแล้ว ความสุขหาได้จากสิ่งเล็กๆเหล่านี้ ถ้าเรามองหาให้เป็น อย่าใช้เวลาไปกับความโมโห อย่าไปเสียเวลาที่จะโมโหหรือโกรธใคร เพราะมันไม่มีประโยชน์ เสียทั้งพลังงานชีวิต และยังเสียเวลาชีวิตอีกด้วย เราควรได้ใช้เวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดของชีวิตในแต่ละวันแบบมีความสุข อย่าตื่นมาด้วยความรู้สึกแย่ๆเลย เมื่อมีคนทำให้เราเสียใจ ให้ลองปล่อยมันไปบ้าง หากว่าเราจะต้องเสียใจกับการกระทำของคนอื่นบ่อยๆ เราควรต้องหันกลับมาดูแลหัวใจของเรา ลองปล่อยไปตามที่มันควรจะเป็น แล้วกลับมานั่งทบทวนตัวเองใหม่สิ เพราะสุดท้ายในโลกนี้ก็ไม่มีใครอยู่ไปได้ตลอด คนที่รักกันหนักหนา สุดท้ายก็ต้องลาจากกันไป ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ไม่รูปแบบใดก็รูปแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน ใช้เวลาให้มีแต่ความสุขจะดีกว่าค่ะ ไม่มีใครถูกและไม่มีใครผิด ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น อย่าไปมัวหาแต่ความคิด เพราะไม่มีใครถูกและไม่มีใครผิด ถ้าลองดูดีๆจะพบแต่เพียงว่าถูกใจใคร กับไม่ถูกใจใครมากกว่า ต่อให้ทำผิดแต่ถ้าถูกใจ ยังไงก็มองว่าถูก และต่อให้ทำถูก แต่ถ้าไม่ถูกใจ ก็ผิดได้อยู่ดี ฉะนั้นจงอย่าเอามาใส่ใจ ไม่มีใครทำให้ถูกใจใครได้ตลอดทุกเรื่อง แม้แต่ตัวเราเอง บางครั้งก็ยังไม่ได้ดั่งใจเราเองเลย สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญ ต้องรักษาไว้ให้ดี หลายคนที่เกิดมาอาจจะปรารถนาที่อยากจะมีเงินทองมากมาย เพื่อความสุขสบาย แต่เราทุกคนก็สามารถมีความสุข บนความเรียบง่ายได้เสมอ โดยที่ไม่ต้องเป็นเศรษฐี การมีสุขภาพที่แข็งแรงนั้นสำคัญมาก ต่อให้มีเงินทองมากมาย ก็ซื้อสุขภาพที่แข็งแรงไม่ได้อยู่ดี แล้วจะมีมากมายไปทำไมคะ ถ้ายังต้องนอนอยู่โรงพยาบาล ไปไหนเองก็ไม่ได้ เมื่อใดที่รู้สึกกลุ้มใจค่ะ ให้ลองให้หายใจเข้าลึกๆ หากรู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้มีความกัดกุ้มใจมากเหลือเกิน ไม่รู้จะเอามันออกไปได้อย่างไร ให้ลองหายใจเข้าลึกๆ และมองดูว่าเวลาเดินอยู่เสมอ และนับถอยหลังลงไปเรื่อยๆทุกวินาที เพราะฉะนั้นจงสร้างกำลังใจให้กับตัวเอง กำลังใจที่ดีที่สุด ต้องมาจากตัวเราเองค่ะ แล้วออกไปทำสิ่งที่อยากจะทำซะ